สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่โครงงานผักบุ้งแสนดีนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องที่หนึ่ง ลักษณะของผักบุ้งกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักลักษณะของผักบุ้ง คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากนะคะ เด็กๆท่องตามได้เลยนะคะ ผักบุ้งแสนดี มีใบสีเขียว ปลูกประเดี๋ยวเดียว เก็บกินเก็บขาย ประโยชน์มากมาย ร่างกายแข็งแรง ผักบุ้ง หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ผักทอดยอด ผักบุ้งเป็นพืชผักสมุนไพร ลำต้นมีลักษณะกลมๆ ลำต้นที่อยู่ด้านบนนะคะ จะตั้งตรง ถ้ามีความสูงมากๆ ลำต้นก็จะโน้มลงเลื้อยบนพื้นค่ะ เป็นแถวยาวเลื้อยลอยน้ำ ใบมีสีเขียว ดอกจะออกเป็นช่อ ดอกผักบุ้งจะมีสีม่วงอ่อนหรือสีขาวนะคะ เราจะใช้ลำต้น ใบ และยอดนำมารับประทานนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักลักษณะของผักบุ้งกันไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่กับผักบุ้งชนิดต่างๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ